อ่าเป็นเมียที่ไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้ไม่ได้มีทะเบียนสมรสนะคะ มีลูกด้วยกันคนหนึ่งก็เป็นลูกนอกสมรสนะ สิทธิ์สิทธิ์ของสิทธิ์ของลูกก็ตกอยู่ที่เมียเพียงผู้เดียว ใหม่ๆก็เปลี่ยนกันเลี้ยงเนาะอ่าเปลี่ยนกันเลี้ยงคนละอาทิตย์ใช่ไหม ให้เมียเลี้ยงอาทิตย์หนึ่งให้ผัวเลี้ยงอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมเปลี่ยนกันเลี้ยงคนละอาทิตย์ แต่พอนานๆเข้า แฟนเขาก็ย้ายประเทศอ่าเขาย้ายจากฟินแลนด์ไปอยู่ประเทศไทย อ่าเขาย้ายจากฟินแลนด์ไปอยู่ประเทศไทยเขาก็ไปทำกิจการ ซื้อคอนโดมือสองเพื่อมาตกแต่งขาย แล้วก็เปิดร้านอาหาร ที่มีที่มีซาวน่ามีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยอ่าเขาก็เปิดกิจการตั้งแต่สมัยพัทยากำลังบูมนะคะ อ่าสมัยสิบยี่สิบปีที่แล้วนะคะทุกคน อ่าสมัยนั้นนะอืมพัทละพัทยากำลังบูมนะ เงินก็หาง่ายนะอืมสมัยนั้นนะ เขาก็มีกิจการร้านอาหาร แล้วก็เขาก็มีกิจการขายสตรอเบอรี่ขายขายเบอร์รี่ที่ประเทศฟินแลนด์ด้วยนะคะ ก็มีรายได้ ต่อปีก็หลายล้านเนาะอืมไม่ไม่ถือว่ารวย ไม่ถือว่ารวยมากแต่ก็ว่าแต่ก็ พอมีพอกินนะเออพอมีพอกิน อยู่ไทยได้ทั้งปีนะคะ ทำงานแค่สามเดือนที่ประเทศฟินแลนด์ก็สามารถอยู่ไทยอยู่ไทยได้ทั้งปีนะคะ นั่นแหละ ปมแรกคือแม่ตายแม่เป็นมะเร็งตายปมสองคือพ่อทะเลาะกับพ่อ ไม่พอใจพ่อโกรธพ่อ ปมที่สามก็คือแฟนเรานะปมที่สามก็คือมีลูก มีลูกแล้วเมีย เมีย โกรธที่ ขอคืนดีแล้วไม่ยอมคืนดีด้วยอ่าผู้ชายถ้าได้ตัดใจแล้วคือตัดเลยนะคะ อ่าจะเอาแต่ลูกผู้ชายจะเอาแต่ลูกจะไม่เอาเมียเมียไม่พอใจเมียโกรธก็เลยหอบลูกหนีไปเลยค่ะ หนีเข้ากลีบเมฆไปเลยติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วย เขาเขาเคยเลี้ยงลูกอยู่ตอนน่ะตอนน่ะตอนลูกอายุสามสี่ขวบนะเขาเคยเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกอยู่ แต่พอลูกโตแล้ว นั่นแหละตั้งแต่อายุสามสี่ขวบนะเมียก็เอาลูกหนีหายไปเลยหนีน่าจะหนีไปหาผัวใหม่แล้วแหละเออแล้วนี้ ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงใจดำอ่ะเออผู้หญิงใจดำอ่ะ กูไม่มีความสุขมึงก็ไม่ต้องเจอลูกอะไรประมาณเนี้ยมึงไม่เอากูคืนมึงก็ไม่ต้องเจอลูกนั่นแหละเขาก็เลยเอาลูกหนีหายไป ปัจจุบันน่าลูกน่าจะอายุเกือบสามสิบปีแล้วนะอืมลูกลูกชายเขาที่เมียเขาเอาไปนะ หนีหายไปเลยไปอยู่อเมริกา แล้วก็ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่า รู้ว่าอยู่เมืองไหนแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงไงเออก็คนคนไม่ยอมติดต่อใช่ไหมก็เขาโกรธไง ผู้หญิงใจดำไงใจดำทิฐิสูงไงไม่ยอมให้ลูกติดต่อพ่อ ไม่ยอมบอกว่าอยู่ที่อยู่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงเบอร์โทรอะไรไม่ยอมบอกไงก็โกรธไงทิฐิสูงทั้งๆที่ตัวเองไปมีผัวใหม่ ผัวใหม่แล้วอาจจะไปมีผัวใหม่แล้วลูกใหม่แล้วแต่ว่า ลูกกับแฟนเราเนี่ย นั่นแหละไม่ได้ติดต่อกันเลย อืม ตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบไม่ได้ติดต่อกันเลยแฟนก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้านะมีปมในใจ ปมเรื่องแม่แม่ตายปมเรื่องพ่อพ่อตัวเองแล้วก็ปมเรื่องลูกลูกชายตัวเองที่ไม่ได้ติดต่อกัน ยี่สิบกว่าปีแล้วเกือบสามสิบปีแล้วนะคะ ทุกคน นั่นแหละแฟนก็เลยกลายเป็นโรคซึมเศร้า เราทีนี้เราก็รู้แล้วว่าทำไมสาเหตุเขาถึง มีทุกข์เอ่อมีทุกข์ เขาไปดื่มเหล้าทุกวันกับเช้าไปดื่มเหล้าทุกวันกับเช้า ดื่มแบบนี้เกือบทุกวันนะคะทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเขามีทุกข์ในใจ เขามีทุกข์ในใจมีปมในใจ เขาแก้ไม่ได้เขาหาทางออกไม่ได้ เขาคิดแค่ว่าเออการกินเหล้า มัน ทำให้ลืมทุกข์ได้แต่ความจริงมันไม่ได้ทำให้ลืมทุกข์ได้ กินเหล้ายิ่งมีแต่ปัญหาเนาะ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือ พอเขากินเหล้าปุ๊บเขาก็จะระบายอารมณ์อ่าระบายอารมณ์ใส่เรา มีเรื่องทุกข์ใจอะไรใดๆเขาก็จะมาระบายใส่เราเพราะว่าเราเป็นคนใกล้ตัว ใกล้ชิดเขาที่สุดใช่ไหมจะไปจะไประบายใส่คนอื่นมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมเออมันก็ต้องมาระบายใส่กับคนใกล้ชิดนี่แหละ เออไม่พอใจไม่พอใจอะไร โกรธอะไร เครียดอะไรก็มาระบายใส่เรานั่นแหละมันเลยทำให้มีปัญหามีปัญหาครอบครัวนะคะ เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาแสดงอาการแบบนี้ หนักขึ้นหนักขึ้นใช่ไหม เออแสดงอาการแบบนี้ อาการอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ คน คนปกติกับคนไม่ปกติมันมันจะดูออกเนาะเออเราเราเริ่มรู้แล้วว่าเขาอ่ะไม่ปกติแน่นอน เออเราก็เลยเริ่ม เริ่ม search หาในอินเทอร์เน็ตนะว่าเออไอสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นโรคซึมเศร้าหรือมันเป็นไบโพล่ากันแน่เออเราเริ่ม search search หาความรู้ไง อ่าเริ่ม search หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเราก็ฟันธงเอาเองเพราะว่าเขาไม่ยอมไปหาหมอไงเออ เราก็ปะเลาะตะล่อมตะล่อมเขาให้ไปหาหมอเขาก็ไม่ยอมไปแน่นอนแหละมันไม่มีใครยอมรับหรอกว่าตัวเอง ว่าตัวเองป่วย ป่วยทางจิตนะนะอ่า ป่วยทางจิตนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาเป็นบ้านะ ป่วยทางจิตนี่มีหลายอาการ มีอาการเบาอาการหนัก อืม อาการหนักบางคนหนักหนัก อาการหนักถึงขนาดต้องทำร้ายคนอื่น หรือบางคนอาการหนักถึงขนาดทำร้ายตัวเองอยากฆ่าตัวตาย ก็มีนะคะ เพราะว่าอาการทางจิตนี่มันมีหลายระดับ มันมีหลายเลเวลนั่นเองนะคะ เจ้าของช่องจะไม่อธิบาย เพราะว่าเจ้าของช่องไม่ใช่หมอ ไม่ใช่จิตแพทย์นะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเรื่องโรคซึมเศร้า หรือใครกำลังเป็นอยู่ หรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวกำลังเป็นโรคนี้อยู่ คุณต้องไปปรึกษาจิตแพทย์นะคะ อย่าปล่อยไว้นะ ถ้าปล่อยไว้นะ เขาจะทุกข์ทุกข์ไปเรื่อยๆ ทุกข์ไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลให้สุขภาพจิตเขาเสีย เมื่อสุขภาพจิตเสียแล้วสุขภาพ สุขภาพร่างกายก็เสียไปด้วยนะคะ นั่นแหละเราเริ่มรู้ เริ่ม เริ่มหาทาง เราเริ่มหาทางรักษาเขา อืม ค่อยตะล่อมตะล่อมไปทุกวัน อ่า เขาก็ไม่ยอมไปหาหมอหรอก อยู่ๆใครจะไปยอมรับว่าตัวเองป่วยใช่ไหม ป่วยทางจิตอะเธอ ใครจะมายอมรับกันง่ายๆใช่ปะ ก็คือคนเราอะถ้าไม่เจ็บป่วยทางร่างกายอะจะคิดว่าตัวเองปกติใช่ไหม เออ ถ้าไม่ปวดหัวไม่ปวดท้องไม่ปวด ปวดหัวใจปวดสมองอะไรเงี้ย อาการป่วยทางกายภาพอะ เออ คืออาการป่วยใช่ไหม แต่อาการป่วยทางจิตอะ มันไม่ มันไม่รู้ตัวไง เออ คนที่ป่วยเขาไม่ได้รู้ตัว เขาแค่คิดว่าทำไมเขาเศร้าจัง เออ เราก็มานั่ง เราคนปกติเนี่ย เราอะ เราก็เป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าเราไม่ได้เป็นหนักเท่าเขาไง เราสามารถมองออก หรือว่าเขาไม่ปกติ ก็คนเราเป็นคนจริงใจในความสัมพันธ์นะ บางคน บางคนก็บอกเราว่า ผัวเป็นแบบนี้ จะทนทำไม เออ ทนทำไม ทำไมไม่หาผัวใหม่อะไรเงี้ย เราก็มานั่งคิดในใจ เราเป็น เรา เราไม่ใช่เป็นคนคบ คบใครที่ ที่ผิวเผินไง เพราะเราเป็นคนแบบนี้ไง เราเข้าใจไงว่าความทุกข์อะ เพราะเราเคยเจอมาก่อน ปัญหาครอบครัว เราเคยเจอมาก่อน เราเข้าใจว่าความทุกข์อะมันเป็นยังไง แต่เราอะไม่ได้ทุกข์เท่าเขาไง เออ เรารู้ว่า คือคนหัวอกเดียวกันอะ ถ้าคุณคบใครแล้วคุณคบเขาแค่เพียงผิวเผิน แล้ว แล้วพอเขาป่วย พอเขาไม่สบาย คุณก็จะทิ้งเขาไปอย่างนั้น อย่างนั้นหรือ เออ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ แต่ว่า แล้วแต่ใครจะเลือกทางเลือกใครของใครของมัน แต่เราอะ เราเลือกที่จะอยู่ เออ เราเลือกที่จะอยู่กับเขา เพื่อที่จะลองลองช่วยเขาดูว่าเขาจะสามารถรักษาหายได้ไหม หรือเขาจะดีขึ้นไหม ถ้ามันไปกันไม่รอดจริงๆ เราก็จะเลิกกัน แต่ เนี่ยแหละ ก็ทะเลาะกัน อารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดีก็มาลงระบายใส่เราอะไร มาลงเรา มาลงใส่ที่เรา ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก เออ เขาจะมีปัญหาด้านอารมณ์นะ ปัญหาด้านอารมณ์ก็คือหาทางออกไม่ได้ อืม